สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้นะคะ ก็เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ของหน่องนะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์ค่ะ แต่เสาร์นี้หน่องงดฝึกขับรถนะคะ วันนี้ก็เป็นผู้โดยสารอย่างเดียวนะคะ วันนี้หน่องก็คือขอพักเบรกนิดนึงนะคะ ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาช้อปปิ้งที่ห้างลอสนะคะ ระหว่างทางเราก็จะเจอเทือกเขาร็อกกี้นะคะ ก็ภูเขาที่นี่นะคะจะยาวไปถึงประเทศแคนาดานะคะ นี่นะคะที่เพื่อนๆเห็นนะ ก็จะลายล้อมไปเลยตลอดทางส่วนใหญ่เนี่ยก็คือที่ที่หน่องอยู่ก็จะใกล้แหล่งช้อปปิ้งแล้วก็ร้านค้าต่างๆนะคะ วันนี้เดี๋ยวหน่องจะพาเพื่อนๆมาห้างรอสนะคะ ก็เป็นห้างสินค้าราคาถูกนะ หน่องชอบมาซื้อกางเกงที่นี่นะคะ วันนี้เราจะมาหากางเกงคาโก้นะคะ เนื่องจากว่าเวลาใส่ไปทำงานอ่ะมันค่อนข้างที่จะสะดวก แล้วก็หน่องชอบกางเกงคาโก้มากๆ เพราะว่ามันจะมี pocket นะคะ หลายๆมุมนะ แล้วก็สะดวกที่เราจะใช้งานกับการไปทำงานด้วยในแต่ละวันนะคะ ก็ที่นี่นะคะก็จะมีผู้คนมาช็อปกันค่อนข้างเยอะนะ สาขานี้จะเป็นสาขาค่อนข้างใหญ่ แล้วก็ที่นี่จะห่างจากบ้านหน่องประมาณ สามสิบห้า นาทีค่ะ ก็จะมีสินค้าหลากหลายนะ ตั้งแต่พวกเครื่องสำอางนะคะ พวกน้ำหอม แล้วก็เอ่อเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้านะคะ ค่อนข้างเยอะนะ ก็วันเนี้ยหน่องกะว่าจะมาหากางเกงกลับบ้านไปสักสองตัวนะ เพราะว่าหน่องก็ชอบมากๆเลยกับราคาสินค้าที่นี่โดยเฉพาะกางเกงอย่างอื่นไม่ค่อยได้ช็อป แต่ก่อนก็จะบ้ามาช็อปเครื่องครัวนะคะ แต่ช่วงนี้ก็จะค่อนข้างที่จะบ้ากางเกงคาโก้มากๆเลยอะค่ะ ก็เดี๋ยวหน่องจะพาเพื่อนๆไปดูนะคะ เราเดินวนรอบๆก่อนดูก่อนว่าเอ่อกางเกงขนาดที่หน่องใส่เนี่ยมันอยู่โซนไหนนะคะ เพราะหน่องจะใส่อยู่ที่ประมาณเบอร์สามหรือไม่ก็เบอร์ห้าก็แล้วแต่ยี่ห้อนะคะ แต่วันนี้มาก็มันก็ยังไม่ค่อยถูกใจหน่องไม่แน่ใจว่าจะได้กางเกงกลับบ้านไปไหมนะ ก็โซนเนี้ยก็จะมีกางเกงที่ยังไม่ใช่ขนาดที่หน่องใส่เนาะ เดี๋ยวเราดูไปเรื่อยๆก่อนว่าเราจะเจอกางเกงที่เราต้องการไหมนะคะหน่องคิดว่าคงไม่ได้กางเกงกลับไปเนาะ แต่สุดท้ายนะคะ ก่อนจะออกนะ มันจะมีทางออกทางประตูที่อีกมุมนึงนะของกางเกงหน่องก็ไปแวะ แล้วก็สรุปว่าได้มาสองตัวนะคะ รุ่นนี้ก็จะเหมือนกับสัปดาห์ก่อนที่หน่องซื้อกลับไปนะ รุ่นนี้ตัวละ สิบหกจุดเก้าเก้า เหรียญนะคะ ก็จะมี pocket นะคะ ทั้งหมดหกมุมนะคะ ด้านหน้าสี่ ด้านหลังอีกสองนะ ก็ถือว่าคุ้มเลยทีเดียวค่ะ ตัวนี้มันจะแบบว่า ขนาดแนบลำตัว ส่วนตัวสีเขียวเนี่ยทีแรกหน่องก็ไม่แน่ใจว่ากะว่าจะไม่ลองนะ สุดท้ายลองแล้วก็เออใส่สบายดี เพราะมันเป็นผ้าสเปนเน็กนะ แล้วก็ เออไม่มีตะขอซิปหน้านะ ก็คือใส่เลยนะ แบบเนี้ยคือใส่ง่ายสะดวก แล้วก็แนบตัว แล้วก็เออสบายอะนะ แบบเนี้ยสามารถที่จะใส่ไป hiking ก็ได้นะ เดินสะดวกสบายมากๆเลยอะค่ะ ก็ ตัวนี้แค่ สิบสองจุดเก้าเก้า เซนนะคะ ก็เบ็ดเสร็จสองตัวบวก tax แล้วเรียบร้อยจ่ายเงินก็ตก สามสิบสอง เหรียญ ก็เฉลี่ยตัวละ สิบหก เหรียญเท่านั้นเองนะคะ ก็วันนี้ก็แวะมาทักทายเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ